อ่านะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะครับอ่าทีนี้นักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ เมื่อวานครูเติ้ลให้นักเรียนเขียนคำอ่านใส่ในบทพารากราฟด้านบน ส่วนงานวันนี้นะครับให้นักเรียนเขียนใส่สมุดภาษาอังกฤษ คัดด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับ เช่นคำที่หนึ่งนะคำว่าอะไร นักเรียนก็เขียนเลยว่าคำศัพท์คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วนะครับก็เอาไม้บรรทัดขีดสองเส้นนะ ตอนนี้มือข้างซ้ายครูเติ้ลจับกล้องก็เลยไม่ได้จับไม้บรรทัด เสร็จแล้วก็เขียนเลยคำที่หนึ่งคำว่าอะไร friend ใช่ไหม friend my friend friend แปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนนะครับ แปลว่าเพื่อนเห็นไหมครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบคำ ให้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นักเรียนก็เขียนไปเลยคำที่สอง คำที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึงคำที่สิบนะครับคำเอามาจากไหน เอามาจากหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด มีทั้งหมด สิบ คำ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนมาเขียนศัพท์ภาษาอังกฤษ เขียนคำอ่านและคำแปล ทำใส่สมุดภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ